ขายยังไงอ่ะ
ก็มึงเอาตังค์มากูว่าไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็ก็นี่ไงมึงก็เอาตังค์มามึงก็เอาไข่ไป เออ
มึงรู้เรื่องเออแพ็คถามมันนี่ฟองเท่าไหร่
ฟองละสิบบาท
ถ้าซื้อฟองเดียว
ฟองเดียวสิบบาท
แล้วสองฟอง
สามฟอง
สามฟองเท่าไหร่
สามฟองสิบห้า
ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
สิบบาท
สามฟอง
สิบห้า
งั้นเอาสามฟอง
สามฟองขายหมดแล้ว สามฟองเขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกนี่
แยกขาย
แยกขายให้ขายเป็นใบเลย
อ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่น
เป็นชุดเป็นชุด
อ๋อไอ้สามสามสามฟองสิบห้าเนี่ย
อ่า
หมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ก็เหลือฟองเดียวสิบบาท
เหลือฟองเดียวสิบบาท